วันนี้ก็จะมา รีวิวครับรถที่ตัวเองใช้งาน เป็นประจำ ก็คือรถของผมเองเป็น มิตซูบิชิแอททราครับรถเก๋งคันเล็กๆเครื่อง 1,200 แต่ว่ารถคันนี้ผมซื้อมา ก็น่าจะร่วมๆ3 ปี น่าจะได้แล้วครับซื้อมาตอนปี 2019 แล้วก็ซื้อตัว ท็อปสุดก็คือมี ออปชั่นอะไรมาให้ครบหมดเลย ตั้งแต่ที่ซื้อมาใช้งานมา3 ปีก็ ยังไม่มีปัญหาอะไรครับมี เคยเปลี่ยนแบตไปลูกหนึ่งก็คือ แบตเสื่อมตามระยะเวลา ส่วนปัญหาอื่นก็ ยังไม่เจอครับก็ใช้งานได้ปกติเข้าศูนย์ เช็คระยะ ตามปกติถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยครับตามรอบระยะ ตอนนี้ก็วิ่งไป 53,000 กว่ากิโลครับ ก็วิ่งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่า ส่วนมากก็ ไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่ก็บางทีก็แฟนขับไป รับส่งเด็กไปโรงเรียน ส่วนผมก็จะเอามา ใช้เวลาวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเวลาออกมาทำงานหรือไม่ก็วันไหนที่ฝนตก ที่วันที่แฟนไม่ได้ใช้คือไม่ใช่วันที่เด็กๆไปโรงเรียน ส่วนมากก็จะเป็นวันหยุดบางทีก็จะออกมาใช้บ้างแล้วก็เวลาออกไปท่องเที่ยวต่างจังหวัด ก็แนะนำนะครับใครที่กำลังมองหา รถเก๋งราคาไม่แพงมากแล้วก็ สมรรถนะก็โอเคใช้ได้ใช้ดีแล้วก็ ไปเที่ยวที่ไหนก็ไปได้หมดขึ้นเขาขึ้นดอย ผมก็ไปเที่ยวมาทุกที่ แต่ว่าก็ต้องบอกนิดนึงครับขับรถคันเล็กๆเนี่ย ก็ต้อง รู้จัก เขาเรียกว่า รู้จักกำลังของเครื่องยนต์รู้จักกำลังของรถเพราะว่ารถคันเล็กๆเนี่ย กำลังมันก็จะสู้รถ เครื่องใหญ่ๆไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเราเข้าใจมันนะครับคือ ใช้เกียร์ให้มันถูกต้องหรือว่าใช้กำลังของรถให้เป็นเนี่ยครับ มันก็สามารถไปได้ทุกที่ ยกเว้นทางที่มัน เป็นแบบทางออฟโรดอะไรเงี้ยก็ไม่ไหวครับแบบนั้นมันก็ รถเก๋งก็ไม่ได้เหมาะสำหรับทาง <laughs> แบบนั้นเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นทางที่เป็นทางลาดยางทั่วไปเนี่ยผมว่ารถเล็กๆอย่างเราเนี่ยก็ไปได้ทุกที่ครับ ดอยไหนเขาไหนที่ว่าสูงว่าชันนะครับถ้าเราขับเป็นหรือว่าใช้เกียร์ให้เป็นเนี่ย ก็ไปได้หมดแล้วครับผมก็ไปเที่ยวมาหลายหลายที่แล้วครับ ก็ บ้านแฟนผมก็อยู่เชียงรายอยู่แถวดอยวาวีก็ขึ้นเขาขึ้นดอยก็ ขึ้นประจำ แล้วก็ไม่รู้สึกว่ารถมันเหมือนกับว่าจะขึ้นไม่ไหวหรือไม่ไหวไงเพียงแต่ว่าเสียงเครื่องมันอาจจะดังมากหน่อยเวลาที่เรา ใช้กำลังมันเยอะเพราะว่ารถเครื่องมันเล็กเนาะ ก็ต้องเข้าใจตัวรถ ส่วนเรื่องของ เสียงในห้องโดยสารอะไรเงี้ยครับผมว่าปกติก็ เสียงถามว่าเสียงได้ไหมดังไปไหมสำหรับผมผมก็ว่ามัน ก็ปกติครับคือรถ มันก็คงไม่ได้เงียบมากเหมือนรถพวกที่เขา ราคาแพงๆรถหรูอะไรเงี้ยแต่จากการที่ผมขับพวกรถ เบนซ์รถสปอร์ตอะไรมาหลายๆคันผมว่าเสียงในห้องโดยสารมันก็ดังนะครับก็ไม่ได้เงียบอะไรเท่าไหร่ มันก็มีบ้างเหมือนกัน แต่ว่า คือขับรถเล็กๆเนี่ย ข้อเสียอย่างหนึ่งเลยก็คือ เราอย่าใช้ความเร็วให้มันมากนัก คือใช้ความเร็วพอประมาณเพราะว่ารถเล็กๆเนี่ย มันจะทำมาให้ตัวรถทำให้ตัวรถมันเบา เวลาที่เราขับเร็วมากๆเนี่ยครับมันอาจจะทำให้รถ เกิดอาการเสียทรงหรือว่าเกิดอาการเสียการทรงตัวได้ ก็คือขับให้มัน ตามกฎหมายกำหนดนะครับพอประมาณ แล้วก็ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับ ออปชั่นหรืออะไรผมว่า มิตซูก็ไม่น้อยหน้าใครครับรถคันนี้ผมก็มีออปชั่นที่หลากหลายที่ให้มา มีทั้ง ระบบช่วยออกการส่งออกตัวบนทางลาดชันนะครับ คือคันนี้มันจะมีการหน่วง คือเวลาที่เรา ติดอยู่บนเขาหรือว่าติดอยู่บนทางลาดชันอะไรเงี้ยครับ มันเวลาที่เรายกขาออกจากคันเร่งเนี่ยรถมันจะไม่ไหล มันจะหน่วงให้เราไว้ช่วงระยะเวลาหนึ่ง ก็เป็นออปชั่นอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็มีระบบช่วยกระจายแรงเบรกเวลาที่เราเบรกกระทันหันอะไรเงี้ย เป็นตัวเสริมขึ้นมาอีก ก็มีออปชั่นที่หลากหลายอยู่เหมือนกันครับผมว่ามิตซูก็ เป็นรถที่ไม่ค่อยกักออปชั่นเท่าไหร่ให้ออปชั่นมาเยอะ คุ้มค่ากับราคาที่ซื้อไป ก็ นั่นแหละครับคือถ้าใครแบบ กำลังลังเลหรือว่าตัดสินใจ มองหารถเก๋งคันเล็กๆไว้ใช้ในเมืองไว้พาครอบครัวไปเที่ยว สักคันแล้วก็ประหยัดน้ำมันก็ผมก็ แนะนำครับผม มิตซูบิชิแอททรา หรือไม่ก็เพื่อนๆก็ไปลองทดลองขับดูก่อนก็ได้ครับ ลองทดลองดูหลายๆรุ่นเพราะว่ารถเก๋งเครื่อง 1,200 เครื่องเล็กๆเนี่ยก็มีหลายยี่ห้อหลายเจ้า ก็ไปลองทดลองขับลองศึกษาข้อมูลดูก่อนที่ จะออกมา ก็โอเคครับก็มารีวิวเล็กๆน้อยๆแค่นี้ ขอบคุณครับผม